สวัสดีครับ เรา กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับพักเล่นเกมเอกไม่กินผัก วันนี้อยู่ที่เรื่องราวของ logical fallacy เช่นเดิม เราจะพยายามที่จะเข็นเรื่องราวของ logical fallacy เนี่ยให้ไปได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยเหตุผลก็คืออยากให้เรามีการคิดวิเคราะห์แยกแยะได้มากขึ้น โดยเราจะมองผ่านเลนส์จากหนังสือที่ค่อนข้างใช้การ กล่าวโดยไม่ซับซ้อน แล้วก็เป็นพอที่จะย่อยง่าย แล้วก็ หลักเอาไปใช้ได้โดยที่ ไม่ต้องผ่าน ข้อมูลในเชิงลึกมากนักนะครับ เราได้คุยไปถึงหลายเรื่องแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะกล่าวถึงการใช้การโจมตีตัวบุคคลหรือว่า ad hominem attack นะครับ ad hominem เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วก็จะได้ยินอยู่บ่อยๆตลอดเวลา จะเห็นบ่อยมากๆในช่วงของ ทางด้านการ พูดคุย ที่เกี่ยวกับทางการเมือง propaganda นี่ยิ่งเยอะเลยนะครับ แต่จริงๆแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยบางทีเราก็ใช้ ad hominem โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป เอาละแต่ก่อนที่เราจะแวะเข้าไปนะครับ เราขอแวะมาเปิดเพลงก่อน นะ ผมก็จะเปิดเพลงเบาๆ เข้าไปด้วย บางทีอาจจะเบามาก เบาจนไม่รับรู้ว่ากำลังเปิดเพลงอยู่ เราจะดึงเพลงมันขึ้นมาเล็กๆ ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็ เป็นสันดานส่วนตัวล้วนๆ เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับก่อนที่จะเสียเวลามากเกินไป ad hominem attack เนี่ย เวลาเราจะพูดคุยกัน หรือว่ามีบทสนทนากับใคร บางครั้งเราได้รับคำถามมา โดยคำถามนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่มีคำตอบ หรือคำตอบเรารู้ว่าถ้าตอบไป เราอยู่ในจุดที่ ไม่ดีแน่นอน แล้วก็เลยพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ แทนที่เราจะไปตอบคำถามนั้น แต่มันกลับตาลปัตรสลับไพ่หงายไพ่ขึ้นมา โดยไปโจมตีตัวผู้ ที่เป็นผู้ถามแทน ลองฟังบทสนทนาสมมตินี้ดูนะครับ มีบทสนทนาของคนสองคน ขอเรียกว่าพี่น้ำเงินกับพี่แดง พี่น้ำเงินพูดขึ้นมา บอกว่า ฮะ พี่แดงน่ะ ดูสิ เขาจะจัดงานสร้างให้มันมี entertainment complex โหไม่ดีเลยนะ เนี่ยฉันคิดว่า เงินของประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สมควรมาใช้จ่ายในการซื้อการทำ entertainment complex พี่แดงก็ลุกขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่า โธ่ ผมเห็นว่าฝั่งตรงข้ามนั้นเนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรผิดงั้นอยู่นะครับ เพราะว่า ทางประชาชนผู้คนทั่วไปอย่าไปฟังแล้วกัน เพราะว่าพี่น้ำเงินเนี่ยเขาเป็นทหารเขาจะไปรู้เรื่องเศรษฐกิจได้อย่างไร มีแต่คนที่เป็นทหารเท่านั้นไม่มีใครเคยเป็นผู้บริหารธุรกิจมาก่อน เพราะฉะนั้นอย่าไปฟังที่พี่น้ำเงินพูด พี่น้ำเงินลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่า ฮ่อ แต่ข้าน่ะไม่เห็นด้วยกับที่เจ้าพูดตะกี้หรอกนะ การที่ข้าเป็นทหารเนี่ยก็ใช่ป่ะความคิดของข้าจะไม่รู้เรื่องการบริหารเงินซะอย่างไร ดูอย่างเจ้าสิ เจ้าพีชเจ้าแดง เจ้านี่ยังมีไบแอสอยู่เลยนะ ข้าว่าการที่เจ้าจะไปทำ Entertainment Complex เพราะว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีใครอยู่เบื้องหลังเท่าเจ้าหรือเปล่า เจ้าทำธุรกิจสีเทาเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ พี่แดงก็ดันตัวขึ้นมา ช้าก่อนช้าก่อนพี่น้ำเงิน เจ้าอยู่ๆจะมาพูดเรื่อง bias ได้อย่างไร เนี่ยอย่าให้ข้าต้องหยิบเรื่องของหัวสวขึ้นมาพูดถึงนะ ถ้ามาพูดถึงแล้วเนี่ย คนจะเห็นความคิดของเจ้าเป็นอย่างไรกันล่ะ พี่น้ำเงินก็ดีดตัวขึ้นมาอีกเลย เฮ้ย เรื่องหัวขอวอมันจะไปเกี่ยวกับการทำ Entertainment Complex ได้ยังไง อย่างเจ้ายังมีคดีชั้น 14 อยู่เลย อย่าลืมสิผู้คนเหล่านี้ยังไม่ได้ลืมหรอกนะ พี่แดงก็ฉุนเฉียวดีขึ้นมา เจ้ากำลังจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย อย่าลืมนะว่าพวกเจ้ายังมีที่ดินเขากระโดง 5,000 ไร่อยู่ นี่คือบทสนทนาสมมุติของพี่แดงกับพี่น้ำเงินนะครับ เราเห็นจะเห็นชัดเจนว่าทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งพี่แดงหรือก็พี่น้ำเงิน ไม่มีใครตอบคำถามตรงประเด็นสักคน นะครับ ในภาษาอังกฤษในเล่มหนังสือเล่มนี้เขียนว่า distinguished way แปลว่าไม่ได้ทำตัว ให้เหมาะสม กับที่ถูกถามหรือที่ตั้งคำถามนะครับ ไม่มีใครตอบคำถามที่ถูกตั้งโดยฝั่งตรงข้าม แต่ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายพี่แดงและพี่น้ำเงินต่างโจมตี ตัวบุคคล ด้วยกันเองทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นบทสนทนาสมมุติตะกี้คือเป็นบทสนทนาที่common มากๆ ในเรื่องของดีเบต โดยเฉพาะใน political debate นะครับ โดยที่ใน political debate เนี่ยหรือว่า debate ของทางการเมืองเนี่ย วิธีใช้ ad hominem หรือโจมตีตัวบุคคลเนี่ยจะถูกหยิบมาใช้ตลอดเวลา เพื่อที่จะลดความเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามลง โดยแทนที่จะไปตอบคำถามที่ถูกตั้งมาให้สมบูรณ์ กลับกลายไปโจมตีที่ตัวบุคคลที่ถูกถามขึ้นมา เพื่อทำให้คำถามนั้นดูไม่สมราคา ในรูปเราจะเห็นว่ามีการบทสนทนาระหว่างกุ้ง lobster นะครับกับกุ้งเฉยๆนะครับ กุ้ง lobster ตัวใหญ่ๆสูงๆพูดอยู่ในไมค์บอกว่า เนี่ยจะไปเชื่อไอ้พวกกุ้งเหล่านี้ได้ยังไงว่ามันจะสามารถ run ประเทศได้ โดยที่ ไอ้กุ้งเฉยๆเนี่ยยืนอยู่บนหนังสือเลยอยู่บนตำรับตำราเลยอะ คือในภาพเนี่ยก็จะสื่อให้ถึงว่าแทนที่จะไปคุยกันเรื่องของบทสนทนาจะไปคุยเรื่องของเนื้อหาจะไปคุยเรื่องการตอบคำถามกลับไปโจมตีตัวบุคคลเพื่อลดความน่าเชื่อถืออันนั้นเสียนะครับ นี่คือการใช้ ad hominem ครับผม คำว่า ad hominem เป็นภาษาละตินนะครับซึ่งแปลว่าตรงๆก็คือว่า to the man นะครับแต่ man ในที่นี้เนี่ยก็คือว่าตัวบุคคลนั่นแหละ ad hominem ก็เลยจะแปลว่า ไปที่ตัวบุคคลในที่นี้เรากำลังจะพูดถึงว่าโจมตีตัวบุคคลนะครับเป็นหนึ่งใน logical fallacy หรือตรรกวิบัติที่ใช้ในการตอบคำถาม บทสนทนาระหว่าง เจนนี่กับซิลเวียแล้วกันนะครับ เจนนี่บอกว่า ลุงของฉันน่ะบอกว่าคนค้ายาเสพติดควรถูกประหารชีวิตให้หมดเลยถ้าประหารชีวิตให้หมดก็ไม่มีใครอยากจะค้ายาเสพติดแล้ว ซิลเวียจิบปากจิบคอแล้วก็ตอบว่า แต่ลุงของเธอเคยติดคุกที่ออสเตรเลียไม่ใช่เหรอเห็นว่าขนเฮโรอีน ฉันคิดว่าฉันคงไม่ต้องฟังคำพูดของใครที่มาจาก คนที่เคยติดคุกหรอกนะ คุณจะเห็นได้ว่าบทสนทนาโดยสมมติเนี่ย ถึงเป็นบทสนทนาที่ถ้าคุณฟังแล้วอาจจะแบบอ๋อก็จริง แต่มันไม่ใช่การที่จะมาถกเถียงกันหรือพูดคุยกันที่ถูกต้อง เขาบอกว่า not the right way to argue ก็คือว่าไม่ใช่การถกเถียงที่ถูกหรือที่สมควรจะเป็น ถึงแม้ว่า เจ้าตัวของลุง ของเจนนี่อาจจะเคยมีคดีติดที่ออสเตรเลียเนื่องจากการค้าเฮโรอีนแต่มันไม่ได้แปลว่าความคิดของเขาอาจจะเป็นความคิดที่ผิด นะครับ ลองฟังใหม่นะครับสมมติว่าเราลองเปลี่ยนดู เจนนี่บอกว่าลุงของฉันบอกว่า คนทุกคนน่ะไม่สมควรขับรถเร็วนะโดยเฉพาะ ที่โรงเรียนเพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะถูกรถชนเพราะฉะนั้นน่ะเราไม่สมควรขับรถด้วยความเร็วและอยู่ซินเวียมาบอกว่า เฮ้ยแต่ลุงของเธอเคยติดคุกที่ออสเตรเลียไม่ใช่เหรอ แล้วลุงเคยมีการค้าเฮโรอีนฉันคิดว่าเราไม่สมควรฟังคนที่เคยติดคุกหรอกนะ คุณจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วการ ใช้ การคิดแบบเนี้ยมันคือตรรกวิบัติเพราะว่า เช่นกันนะครับแม้ว่าเราเคยถูกติดคุกขึ้นมาหรือว่าเคยมีประวัติด่างพร้อยแต่ก็ไม่ได้แปลว่า argument หรือไอเดียที่ถูกหยิบขึ้นมานั้นนะจะไม่เป็นจริงนะครับผม ในหนังสือเนี่ยก็เลยยกตัวอย่างไปพูดถึงแต่ก่อนเรื่องของชาลส์ดาร์วินนะครับ อันนี้ก็อยากลองหยิบขึ้นมาให้ฟังเล็กน้อย เพราะว่าเป็น fact เล็กๆ อย่างชาลส์ดาร์วินที่เป็นคนเขียน เรื่องของ กฎในการ วิวัฒนาการนะครับ ในตอนแต่ก่อนเนี่ยชาลส์ดาร์วินเองก็มีความชอบในการศึกษาเรื่องหนอนตัวเล็กๆ แล้วในสมัยก่อนคนจะมองถึงหนอนในดินเนี่ยว่าเป็น pest นะครับ pest ก็คือเป็นพวกแมลงที่สร้างความรำคาญเหมือนกับ แมลงวันหรือเหมือนกับหนู เหมือนกับตะขาบเหมือนกับ จิ้งจกหรือแมลงสาบอะไรประมาณนี้ แต่ว่า ตอนนั้นชาลส์ดาร์วินเองก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย หนอนเนี่ยไม่มีประโยชน์นะ มันไม่ได้เป็น pest นะ มันก็เป็นตัวที่ทำให้ดินร่วนซุยทำให้ต้นไม้โตและก็ดีงามนะครับผม คราวนี้เนี่ย คนที่มาพูดถึงชาลส์ดาร์วินในตอนนั้นก็จะบอกว่า เฮ้ย อย่าไปฟังไอ้นี่เลย ไอ้นี่เนี่ยนอกจากจะพูดถึงเรื่องหนอนแล้วเนี่ย มันยังบอกว่าคนลิงเนี่ยกลายเป็นคนเนี่ยนะ ดูสินะครับ คุณจะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นการโจมตีในสมัยก่อนเช่นกัน คือการใช้ ad hominem เช่นกัน ก่อนที่จะไปนั่งฟัง ก่อนที่จะไปหาเหตุผลว่า ชาลส์ดาร์วินพูดถึงอะไร กลับไปโจมตีที่ตัวบุคคลแล้วก็ จิ้มไปเลย แล้วก็บอกว่าถ้าเขาเห็นหนอนเป็นของมีประโยชน์ แล้วก็ ความคิดของพวกคนเหล่านี้คงเป็นความคิดที่ผิดแน่ๆนะครับผมนั่นก็อีกหนึ่งตัวอย่างของ ad hominem พักจิบชาครับ โอเค หลังจากได้จิบชาแล้วนะครับ เขาจะบอกว่า ad hominem เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ฟังค่อนข้างเข้าใจง่ายและก็ชัดเจนนะครับ มันคือการโจมตีตัวบุคคลแทนที่จะไป คิดถึงคำถาม หรือว่าจะไปตอบคำถาม มันเป็นการเปิดไพ่ขึ้นมาเพื่อการหลีกเลี่ยง มันเป็นการความคิดการใช้ตรรกะที่ไม่ถูกต้อง คราวนี้เนี่ย เราลองมาฟังบทสนทนาใหม่ของระหว่างเจนนี่กับซิลเวียดูอีกที เจนนี่นะครับ มีคุณ สมมติว่าเจนนี่มีคุณลุง ที่อาศัยอยู่ที่ ฝั่งของกัมพูชา ใกล้ๆกัมพูชา เจนนี่บอกว่า นี่ลุงของฉันบอกว่านางมาลีโสเจียตาน่ะเขาเป็นคนดีนะ ซิลเวียก็เลยบอกว่า เฮ้ย แต่ลุงของเองอ่ะอยู่กัมพูชาไม่ใช่เหรอวายนี่มันติดฝั่งชายแดนไอ้พวกกัมพูชาเหล่านี้ความคิดมันไม่ดีแน่ๆ เพราะฉะนั้นที่คุณลุงคุณบอกเนี่ยต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย เราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องของเจนนี่กับซินเวียตอนนี้เราเข้าใจแล้ว ว่าถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของตัวละครที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยอยู่ที่กัมพูชาเองก็จริง มันอาจจะรู้สึกว่ามัน influence argument เราฟังดูแล้วว่าถ้าเป็นกัมพูชานี้มันต้องไม่ดีแน่ๆเพราะว่าบทสนทนาระหว่างนี้เราก็พอจะรู้กันอยู่ว่าเส้นทางแถวนั้นมันคืออะไรแต่มันก็ยังเป็นการใช้ความคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือการเป็นใช้ตรรกะที่ยังวิบัติอยู่ดีมันคือ ad hominem เช่นกันนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงเลยว่าเหตุผลเหล่านั้นที่บอกว่าเป็นคนดีคืออะไรเรา ตัดบทสรุปไปเลยว่าเนื่องจาก image เขาไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ดีด้วย นี่ก็คือการยกตัวอย่างให้เห็นว่า ad hominem หรือการใช้ตรรกะวิบัติแบบโจมตีตัวบุคคลเนี่ยไม่มีใครที่จะหลีกหนีหรือหลีกเลี่ยงมันไปได้นะครับผมคิดว่า ตัวผมเองก็เคยตกเป็นเหยื่อของสิ่งเหล่านี้เช่นกันและก็เคยใช้มันเช่นกันตัวคุณเองอาจจะเคยหรือไม่เคยเช่นกันแต่อย่างน้อยพอรู้แล้วเราก็อยากให้ ต่อไปนี้เวลาได้มีการพูดคุยกับใครหรือมีใครพูดคุยกับคุณทะเลาะกับคุณเนี่ยลองฟังดูว่าเขาตอบคำถามคุณไหมหรือเขาโจมตีที่ตัวคุณ นะครับ ในหนังสือจิ้มมาให้เล็กน้อยนะครับเป็นพอสักหนึ่งคำแต่อย่างเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยบางทีในการตั้งคำถามถึงบางคนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณกำลังโจมตีคนตัวนั้นนะ ลองฟังดูนะครับมียอดนักสืบ โคนันนะครับโคนันทวิสาร ยอดนักสืบโคนันเนี่ย บอกว่าฉันไม่คิดหรอกนะ ว่าไอ้พวกชุดดำเหล่านี้เนี่ย จะเป็นคน ที่ ทำ เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าไอ้ชายชุดดำเหล่านี้เนี่ย มันต้องมีการหลอกลวงหรือว่ามีการเล่นแง่อะไรสักอย่างแน่ๆเลย การที่โคนันตั้งคำถามเนี่ยมันไม่ใช่การที่โคนันไปโจมตีตัวบุคคลเพราะเหล่านี้เพราะว่าโคนันกำลังลองคิดอยู่ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมันคือความจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีเส้นบางๆอยู่บางครั้งการไม่ได้เราไม่โคนันไม่ได้โจมตีตัวบุคคลแต่โคนันกำลังดูว่าสิ่งที่ชายชุดดำกำลังทำหรือพูดเนี่ยมันมีความจริงอยู่ในนั้นไหมนะครับมันไม่ได้ว่าเป็น bad character นะเราพูดถึงว่า facts หรือความจริงแล้วเนี่ยมันเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ นะครับผม เอาละครับนั่นคือ ad hominem คุณจะเห็นได้ว่ามันเข้าใจง่ายมันเข้าใจสั้นแต่ว่าบ่อยครั้งนั้นเราจะถูกหยิบหรือว่าเราแอบที่จะหยิบมันมาใช้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นการตอบคำถามที่ค่อนข้างง่ายและก็ขี้เกียจที่สุดและก็เข้าถึงได้ง่ายที่สุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองคิดดูแล้วกันว่า ถ้าเรากำลังจะตกเป็นเหยื่อในการใช้ ad hominem หรือเรากำลังจะลองโจมตีตัวบุคคลแทนที่ตอบคำถามเนี่ยเราอาจจะลองหยุดสักนิดแล้วก็ลองขอเวลาตอบคำถามเขาสัก5วินาที10วินาทีดูนะครับ เดี๋ยวจะมี exercise เล็กๆ ให้เรามานั่งคุยกันแต่ตอนนี้ตัดมาดูที่ช่องแชทก่อนนะครับโอ้ยวันนี้มีคนเยอะเว้ยเฮ้ย Time Cat 6410นะครับแล้วก็โลบูลิชู โลบูลิชูนี่ต้องเป็นน้องนิวแน่ๆเลยนะครับแต่ Time Cat นี่ใครหนอ ลอง แนะนำตัวนะครับ สวัสดีในช่องแชทด้วย Exercise ก็ไม่มีอะไรนะครับ ค่อนข้างสั้น ก็คือให้คุณลองหยุดดู หยุดคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็น ad hominem หรือโจมตีตัวบุคคลหรือเปล่า อันดับแรกเลยเขาบอกว่า เนี่ย นายแป้งเนี่ย เป็นคนขี้โกหก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฟังหรอกว่านายแป้งจะพูดอะไร อันนี้โจมตีตัวบุคคลหรือเปล่านะ ลองคิดดูนะครับ หรือจะบอกว่า นายแป้งเนี่ยเป็นคนขี้โกหก เพราะฉะนั้นคำพูดที่เขาพูดออกมา อย่าไปเชื่อ หรือจะมีคนบอกว่า โอ้ คนขายบะหมี่ที่พลังเยอะเนี่ย ที่เขาพูดไปเนี่ยเป็นเรื่องถูกต้องหมดเลยนะ แต่ฉันไม่เชื่อหรอก เพราะว่าคนขายบะหมี่ไม่ยอมโกนหนวด อันนี้เป็นการโจมตีตัวบุคคลหรือเปล่า ลองคิดดูนะครับ หรือแม้แต่ การที่จะบอกว่า แม่มาหาเราแล้วบอกว่า นี่หนูวันนี้ทิ้งขยะหรือยังฮะไอ้เบิร์ด เบิร์ดก็เลยไปบอกแม่ แม่ ทำไม แม่ต้องระแวงเบิร์ดตลอดเลยเนี่ย เห็นไหม อันนี้มันคืออะไร อันนี้มันคือสิ่งที่เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า Red Herring หรือเปล่านะครับ แทนที่จะตอบคำถามแล้วเบี่ยงเบนไปแล้วจิ้มไปที่จุดอื่นแทน เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ นี่คือการใช้ ad hominem นี่คือหนึ่งในตรรกวิบัติที่เจอบ่อยมากๆ แล้วก็ เลี่ยงได้นะครับ ถ้าอยากจะหลีกเลี่ยง แล้วก็หลังจากนี้ถ้าคุณได้ยินได้ฟังในเวทีดีเบต หรือว่าในการเลือกตั้งที่กำลังจะใกล้เข้ามาในปีหน้าเนี่ย คุณก็ลองฟังดูลองคิดดูนะครับ ว่าคนที่กำลังพูดอยู่บนเวทีนั้นเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องอะไร หรือกำลังจะสื่อหรือพยายามจะหลบหลีกอะไรอยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มานั่งอยู่แล้วก็นั่งฟังด้วยกันนะครับ ผมเตียงไม่กินผักก็บทความเหล่านี้ไม่ได้เอามาจาก AI นะครับ ผ่านมาจากการคิดวิเคราะห์แยกแยะของทั้งตัวหนังสือแล้วก็ตัวบุคคล แล้วก็มี research อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้บทความเหล่านี้ อยู่บนอินเทอร์เน็ตที่เต็มไปด้วยโลกของคอนเทนต์อะไรมากมายก่ายกอง ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป้าหมายของผมคือวันหนึ่ง ผมจะเลิกทำงานแล้วก็ผมจะเป็น content creator YouTuber ตัวยง ของ ภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เอาล่ะครับ ยังไงก็ตามนะคือความฝันลมๆแล้งๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ